เสียงเลยขอเสียงหน่อยได้ไหมจ๊ะ ขอเสียงคนมารอดูเจ้าของตลาดที่สวยที่สุดในประเทศหน่อยได้ไหมครับ วันนี้นะครับมาตูมกลับมาอีกแล้วนะครับเมื่อวานเราเปิดตัวตลาดอ้ำอ้ำมาร์เก็ตนะครับที่ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์วันนี้นะครับซึ่งงานจะมีทั้งหมดนะฮะยาวไปเลยสิบวันนะครับตั้งแต่สิบห้าสิงหาออกขอโทษครับวันนี้สิบห้าแต่เมื่อวานสิบสี่ใช่ไหมครับ อ๋อวันนี้สิบหกแล้วขอโทษครับผมเบลอร์งานมีตั้งแต่สิบห้าก็คือเมื่อวานวันนี้วันที่สิบหกนะครับจะยาวไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่สิงหาคมนะครับก็คือยาวๆไป ว้าว
เสียงดังไม่พอนะคะ ขอเสียงเพิ่มกว่านี้ค่ะ
โอ้โหสวัสดีนายแม่นะฮะตายแล้ววันที่สอง
ไม่ตอนแรกใส่รองเท้าแตะใช่ป่ะแล้วบอกคนเยอะ วิ่งกลับไปเปลี่ยนรองเท้าส้นสูงมา
คือ คือไม่น่าเชื่อนะพี่อ้ำกระแสตอบรับคือเพียงแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงจากวันนั้นมาถึงวันนี้เมื่อวาน
ค่ะ
เราเปิดตัวเวลาเดียวกันเลยเมื่อวานนะครับซึ่งคนมาแน่นเนืองแล้วแต่วันนี้พี่อ้ำดูสิ ไหลขึ้นไปข้างบนคือวันนี้คนเยอะแล้วไม่ใช่แค่ข้างบนพี่อ้ำครับด้านข้างและด้านหลังด้วยนะฮะ คือมาแน่นๆเลยไม่รู้ว่ามาดูความสวยของพี่อ้ำหรือมารอคูปองเงินสดฟรีนะครับ
เหรอ
ซึ่งเราไม่ได้มีแจกแล้วนะวันนี้เราเปิดไปแล้วเมื่อวานนะครับผมแต่ว่าเรายังมีช่วง Happy Hour นะครับวันนี้มีร้านอะไรที่พี่อ้ำแบบอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมาลองชิมอ่ะแน่นอนร้านแรกที่บอกไป Monster ต้อง by อ้ำนะฮะ
ใช่ค่ะเป็นร้านของอ้ำเองนะคะ อยู่ด้านนี้นะคะ
อ่า
เป็นชื่ออ้ำอยู่ตรงนี้นะคะ
อ่าเป็นยังไงล่ะมันมีอะไร
เอ้ย ของอ้ำอยู่ตรงนี้ค่ะ
อยู่ตรงนี้ครับ
อยู่ตรงนี้ค่ะ
เจ้าของตลาดผมเองนะครับอยู่ตรงนี้ร้านคุณมีอะไรบ้างฮะวันนี้คุณเอาอะไรมาขายบ้าง
มีไส้กรอกนะคะซอสทรัฟเฟิลนะคะ
ครับ
แล้วก็มียำแหนมข้าวทอด
ครับ
ซึ่งกรอบมากๆ ข้าวพองกรอบมากๆ อร่อยมาก
คือต้องไปลองพิสูจน์กับตัวเอง
ถ้าไม่ชอบไม่อร่อยเนี่ยมาเหยียบมะตูมได้เลยนะ
ฮะอะไรนะฮะใครมีใครพร้อมเหยียบมาตุ้มตรงนี้ไหมฮะขอเป็นผู้ชายสูงร้อยแปดสิบห้าขึ้นไปฮะ <laughs> แต่วันนี้พี่อ้ำก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องร้านต่างๆเพราะเดี๋ยววันนี้พี่อ้ำจะลงเดินด้วยไหมจะพาไปดูด้วยไหม
เดินค่ะ ตั้งใจว่าจะเดินทุกร้านเลยค่ะ
โอ้โห ดูสิเจ้าของตลาดเต็มที่ขนาดนี้แต่เมื่อวานเราเห็นว่ามีพิธีการตัดเค้กแต่งงานปลอมๆตรงนี้ขึ้นมาซึ่งเค้กอันนี้บอกเลยนะว่าคนทำคือคุณมะเหมี่ยวเป็นอินฟูชื่อดังด้านสายเด็กไปแล้วเจ้าของตลาดแจกเค้กนะฮะ แจกกันไปเลยฮะตามสบายเลยครับทุกคน ผมกินจากก้อนนี้ดีกว่า ยี่สิบสี่นะครับผมยี่สิบสี่สิงหานี้นะฮะซึ่งตลาดอ้ำอ้ำนะครับผมเปิดบริการทุกวันตั้งแต่ สิบนาฬิกาเวลาห้างเปิดไปจนถึงสี่ทุ่มเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยสะดวกมาเดินช่วงไหนมาเดินได้เลยนะครับ นะฮะ อาจจะขอเพลงที่มันดูจังหวะเร็ว อยากจะลงไปช่วยเคนภูมิภูมิข้างล่างมากเลยอ่ะ นี่เป็นเจ้าของตลาดที่แจกเค้กบอกเลยว่าสวยทุกอริยบทจริงๆ ตอนนี้ แม่ค่ะคนต่อไปเราต่อไปต่อ อ่ะคุณเคนภูมิปังนะเคนภูมิปังขอเสียงให้กับน้องเคนภูมิภูมิ ว้าว ขอไมโครโฟนหน่อยครับ อ่ะเดี๋ยวพี่ช่วยถือเดี๋ยวพี่ช่วยถือ ก็ตอนนี้ก็มีพิสตาชิโออะโวคาโดนะครับก็เป็น ซีซั่น
งานอย่างเงี้ยเราต้องทำให้หน้าท้องราบไปเอาทุกอย่างที่เราไม่อยากได้แล้วอ่ะอร่อยไปแล้ว
ใช่ วะ อ่า
ทุกอย่างที่ไม่อยากได้
อยู่ในลำไส้ของพวกเรา
เขาเรียกว่าอะไรคะ
อุจจาครับอุจจา
อ่า
ค่ะก็สำหรับงานตลาดอ้ำอ้ำมาร์เก็ตนะคะก็ จัดที่ซีคอนสแควร์นะคะศรีนครินทร์นะคะตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบสี่ นะคะก็ รวมแล้ว สิบ วันนะคะก็ในงานนี้นะคะก็ หลากหลายนะคะร้านค้าเยอะแยะมากมายนะคะซึ่งมีชื่อเสียงนะคะที่หลายๆท่านรู้จักดีนะคะ ค่ะก็เก็บภาพรวมๆนะคะแต่ละร้านนะคะอ่ะอันนี้ก็เป็นคุณชายหมูกรอบนะคะอ่านะคะ อันนี้ก็อ่าคุณอาร์ตพศุตม์นะคะก็มาเองเลยนะคะ หล่อเหลาทีเดียวนะคะถ้าเพื่อนๆนะคะก็อยากมาเที่ยวชมนะคะก็มาได้เลยนะคะมาเซลฟี่ถ่ายรูปนะคะ อ่านะคะแล้วก็มาชิมอาหาร แต่ละร้านนะคะก็ น่าสนใจมากๆนะคะอันนี้ก็หม้อแม่จูนนะคะอ่ะก็มานะคะซึ่ง งานนี้นะคะคุณอ้ำนะคะได้คัดสรรแล้วว่าอร่อยทุกร้านเลยนะคะ อ่านะคะก็ เพื่อนๆที่ชอบแบบอ่าเป็นนักชิมนะคะงานนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะ ซึ่งในงานนะคะก็อ่านะคะมีอ่าร้านนะคะก็ร้านอ่าคุณเอสุปชัยนะคะก็ขายหมูพะโล้นะคะ อ่าร้านเจ๊แมนนะคะลูกชิ้นแซ่บนะคะ อันนี้ก็ อ่า มีทุเรียนด้วยนะคะ หลายๆร้านนะคะ ก็น่าทานมากๆเลยนะคะ ก็จะมีร้านของคุณเคนนะคะ เคนนะคะ อ่า นะคะ แล้วก็ อ่า นะคะ ร้านคุณ อ่า นะคะ ร้านกุยช่ายมหานครนะคะ แล้วก็ร้านคุณเคนภูมิภูมินะคะ อันนี้ก็แกงไตปลานะคะ อาหารใต้นะคะ แกงปลากระพงนะคะ อันนี้ก็ นะคะ น่าทานมากๆนะคะ ลูกชิ้นปลาแท้นะคะ refill นะคะ อ่า นะคะ อันนี้ refill จนกว่าจะอิ่มนะคะ ก็คือ อ่า ร้านลำไยนะคะ น้ำลำไย refill นะคะ ก็ อ่า เรากินหมดแก้วแล้วนะคะ เราก็ไปเติมได้ตลอดเลยนะคะ อ่า แก้วหนึ่งก็ หกสิบ บาทนะคะ ก็เป็นโปรโมชั่นจากทางร้านนะคะ อันนี้ก็ประเภทยำนะคะ ก็ อ่า นะคะ น่าทานมากๆนะคะ อันนี้ก็ขนมตุ๊บตับนะคะ เพื่อนๆเคยทานไหมเอ่ย อ่า นะคะ อยู่ในงานนี้ด้วย อ่า นะคะ เพราะว่า อ่า ในงานนี้นะคะ ก็จะ อ่า ทำกันให้เห็นเลยนะคะ ปรุงโชว์แบบสดๆเลยนะคะ ขนมตุ๊บตับนะคะ อ่า เราก็จะได้เห็นวิธีการทำนะคะ แหนมเห็ดสามอย่างนะคะ อ่า อันนี้ก็น่าสนใจนะคะ อันนี้ขนมปักกิ่มไข่เต่านะคะ อ่า ขนมของหวานนะคะ ในงานนะคะ มีครบจบทุกอย่างเลยนะคะ ขนมกงนะคะ อ่า ขนมกงก็มีนะคะ ซึ่งทุกร้านนะคะ การันตีโดยคุณอั้มพัชราภาเรียบร้อยแล้วนะคะ ยำลูกชิ้นนะคะ อ่านะคะก็ ทุกร้านนะคะน่าทานมากๆนะคะแซ่บทุกสิ่งอ่านะคะ เราก็เป็นสายชิมนะคะก็ตะลุยกินเลยนะคะทั้งงานเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขนมหวานนะคะบัวลอยนะคะ เต้าส่วนอะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะก็เก็บภาพบรรยากาศโดยรอบๆนะคะมาฝากให้กับเพื่อนๆนะคะซึ่งในงานนะคะก็มีอีกหลายเมนูเยอะมากๆเลยนะคะก็ อ่านะคะมาดูนะคะว่า เผื่อว่างๆนะคะก็มาเที่ยวชมได้นะคะเพราะว่างานนี้นะคะก็ อ่ามีอีกหลายวันนะคะซึ่งทุกวันนะคะคุณอั้มพัชราภานะคะก็มาทุกวันเลยนะคะ ค่ะในงานนะคะก็จะมีอีกเยอะแยะเมนูนะคะตามที่เพื่อนๆได้เห็นและก็ดูชมนะคะ ขนมเมนูต่างๆนะคะก็ยังมีในงานนะคะก็ยำวุ้นเส้นโบราณนะคะอ่าห่อหมกเจ๊เจ๊สีนะคะสำเพ็งนะคะ อ่าร้านหอยทอดนะคะ ลูกชิ้นปลาภูเก็ตอ่าอย่างนี้นะคะ ห่อหมกนะคะห่อหมกทะเลนะคะ จะมาทั้งครอบครัวนะคะก็มาเที่ยวได้แบบชิลๆสบายๆนะคะก็ ในงานนี้นะคะ ตะลุยกินนะคะอ้ำอ้ำนะคะอ่านะคะก็คือคุณอั้มพัชราภานะคะก็เป็นอ่าคนจัดงานนี้นั่นเองนะคะ กุยช่ายมหานครนะคะอ่าเจ้าเก่าตลาดพลูนะ ก็มาในงานนี้ด้วยนะคะ ขนมบ๊ะจ่างนะคะอ่านะอ่านะคะก็ลูกหนึ่งห้าสิบห้าบาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกโตๆแบบนี้เลยนะคะ อ่าอันนี้ก็จะเป็น อ่าไส้หน่อไม้นะคะกุยช่ายนะคะอ่าแป้งบางๆนะคะเผือกก็มีนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็น อ่า อะไรเอ่ย อ่า ปู ปูหล่นนะคะ อ่า นะคะ เนื้อปูก็แน่นๆเลยนะคะ อ่า มีให้ชิมรสชาติด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขนม อ่า ของหวานนะคะ บอกแล้วว่ามางานนี้นะคะ จบทุกเมนูเลยนะคะ ของคาวของหวานนะคะ ก็ อ่า อาจจะซื้อกลับบ้านนะคะ ฝากคนทางบ้านได้ด้วยนะคะ ขนมจีนนะคะ อ่า แกงไตปลานะคะ แกงเขียวหวาน แกงใต้นะคะ แกงกะทินะคะ อ่า หมูยอนะคะ สูตรเวียดนามนะคะ ไม่ใส่แป้งด้วยนะคะ ก็บอกแล้วนะคะ งานนี้ปรุงโชว์แบบสดๆเลยนะคะ อ่า ควันนี้ขโมงเลยนะคะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ นำมาฝากให้กับเพื่อนๆนะคะ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ค่ะ ก็ฝากนะคะ มาเที่ยวชมนะคะ ที่งานนี้ได้เลยนะคะ มาชิมมาช็อปกันนะคะ ค่ะ คุณอั้มพัชราภานะคะ ก็อยู่ต้อนรับทุกวันเลยนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อั้มกิตติคุณด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูชมสำหรับคลิปหน้านะคะ จะนำคลิปอะไรน่ารักน่ารักนะคะ สาระน่ารู้มาฝากให้กับเพื่อนๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็บายบายก่อนค่ะ